1พงศ์กษัตริย์บทที่15อาบียัมทรงปกครองยูดาห์ ในปีที่18แห่งรัชกาลเยโรโบอัมบุตรเนบัต อาบียัมทรงครองยูดาห์พระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม3 ปี พระนามของพระราชมารดาคือมาอาคาบุตรหญิงของอาบีชาโลมพระองค์ทรงดำเนินตามบาปทุกอย่างซึ่งพระราชบิดาของพระองค์ทรงทำต่อพระพักตร์พระองค์และพระทัยของพระองค์ก็ไม่ภักดีต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ไม่เหมือนอย่างพระทัยของดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ อย่างไรก็ดีเพราะเห็นแก่ดาวิดพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ได้ประทานประทีปอันหนึ่งแก่อาบียัมในกรุงเยรูซาเล็มคือทรงตั้งพระราชโอรสแทนและทรงสถาปนากรุงเยรูซาเล็มเพราะว่าดาวิดทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์และไม่ได้หันไปจากสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงบัญชาตลอดพระชนชีพของพระองค์ นอกจากเรื่องอุริยาคนฮิตไท มีสงครามระหว่างเรโหโบอัมกับเยโรโบอัมตลอดพระชนชีพของอาบียัมพระราชกิจอื่นๆของอาบียัมและทุกสิ่งที่ทรงทำได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือและมีสงครามระหว่างอาบียัมและเยโรโบอัมอาบียัมก็ทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์และเขาได้ฝังพระศพของพระองค์ไว้ในนครดาวิดและอาสาพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทน อาสาทรงปกครองยูดาห์ในปีที่20แห่งรัชกาลเยโรโบอัมพระราชาแห่งอิสราเอลอาสาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาแห่งยูดาห์และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม41ปี พระอัยกีของพระองค์มีพระนามว่ามาอาคาบุตรหญิงของอาบีชาโลมอาสาทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์เหมือนอย่างดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์พระองค์ทรงกวาดล้างพวกเทวทาสเสียจากแผ่นดินและรื้อถอนรูปเคารพทั้งสิ้นซึ่งบรรพบุรุษของพระองค์ทำไว้และพระองค์ทรงถอดมาอาคาพระอัยกีจากตำแหน่งพระราชชนนี เพราะพระนางทำรูปเคารพน่าเกลียดน่าชังเพื่อพระอาเชรา และอาสาทรงทำลายรูปเคารพของพระนางและทรงเผาเสียที่ลำธารขีดโปรนแต่ปูชนียสถานสูงต่างๆยังไม่ได้ถูกกำจัดถึงอย่างนั้นพระทัยของอาสาก็ภักดีต่อพระยาเวห์ตลอดรัชสมัยของพระองค์พระองค์ทรงนำของที่พระราชบิดาของพระองค์และของที่พระองค์เองทรงอุทิศถวายเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์ได้แก่เงินทองคำและเครื่องใช้ต่างๆอาสาทรงทำไมตรีกับซีเรียเพื่อรบกับอิสราเอล มีสงครามระหว่างอาสากับบาอาชาพระราชาแห่งอิสราเอลตลอดสมัยของพระองค์ทั้งสองบาอาชาพระราชาแห่งอิสราเอลได้ทรงขึ้นมาต่อสู้กับยูดาห์และได้สร้างเมืองรามาเพื่อไม่ให้ใครเข้าไปเฝ้าหรือออกมาจากอาสาพระราชาแห่งยูดาห์แล้วอาสาทรงเอาเงินและทองคำทั้งหมดซึ่งเหลืออยู่ในคลังแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์ และในคลังแห่งพระราชวังของพระราชา มอบไว้ในมือของข้าราชการของพระองค์ และกษัตริย์อาสาทรงใช้พวกเขาไปเฝ้าเบนฮาดัดพระราชโอรสของทับริมโมน ผู้เป็นพระราชโอรสของเฮซีโอนกษัตริย์แห่งซีเรีย ผู้ประทับในเมืองดามัสกัสทูลว่า ขอให้มีสนธิสัญญาระหว่างข้าพเจ้ากับท่าน ดังที่มีอยู่ระหว่างพระราชบิดาของข้าพเจ้าและของท่าน นี่แน่ข้าพเจ้าส่งบรรณาการเป็นเงินและทองคำมายังท่าน ขอท่านจงไปยกเลิกสนธิสัญญาของท่าน ที่มีกับบาอาชาพระราชาแห่งอิสราเอลเสีย เพื่อเขาจะถอยทัพไปจากข้าพเจ้า แล้วเบนฮาดัดก็ทรงฟังกษัตริย์อาสา และส่งบรรดาผู้บัญชาการกองทัพของพระองค์ไปสู้กับเมืองต่างๆของอิสราเอล และเขาได้โจมตีเมืองอิโยน เมืองดาน เมืองอาเบลเบตมาอาคา และดินแดนคินเนโรทั้งหมด และดินแดนนัฟทาลีทั้งหมด เมื่อบาอาชาทรงทราบเรื่อง พระองค์ก็ทรงหยุดสร้างเมืองรามา และพระองค์ประทับที่เมืองทีรซา แล้วกษัตริย์อาสาทรงประกาศไปทั่วยูดาห์ไม่ยกเว้นใครเลย และเขาทั้งหลายขนหินของเมืองรามา และไม้ของเมืองนั้นซึ่งบาอาชาทรงใช้สร้างอยู่นั้น กษัตริย์อาสาก็ทรงเอามาสร้างเมืองเกบาแห่งเบนยามิน และเมืองมิสปา พระราชกิจอื่นๆทั้งหมดของอาสา รวมทั้งพระราชอำนาจทั้งสิ้นของพระองค์ และทุกสิ่งซึ่งทรงกระทำ และเมืองต่างๆซึ่งพระองค์ทรงสร้าง ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ แต่เมื่อทรงพระชราแล้วก็เกิดพระโรคขึ้นที่พระบาท และอาสาก็ทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์ และเขาฝังพระศพไว้กับบรรพบุรุษของพระองค์ในนครดาวิดบรรพชนของพระองค์ และเยโฮชาฟัตพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทน นาดับทรงปกครองอิสราเอล นาดับพระราชโอรสของเยโรโบอัมทรงครองอิสราเอลในปีที่2แห่งรัชกาลอาสาพระราชาแห่งยูดาห์และทรงครองอิสราเอล2 ปี พระองค์ทรงทำชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์และทรงดำเนินในทางของพระราชบิดาของพระองค์และในบาปซึ่งทรงทำให้อิสราเอลทำบาปด้วย บาอาชาบุตรอาหิยาเชื้อสายของยิสสาคาคิดกบฏต่อพระองค์ และบาอาชาประหารพระองค์เสียที่เมืองกิบเบโทนซึ่งเป็นของฟิลิสเตียเพราะนาดับและคนอิสราเอลทั้งสิ้นกำลังล้อมเมืองกิบเบโทนอยู่ ดังนั้นบาอาชาจึงฆ่าพระองค์เสียในปีที่3แห่งรัชกาลอาสากษัตริย์แห่งยูดาห์และขึ้นครองราชย์แทนพอทรงเป็นกษัตริย์ก็ประหารราชวงศ์ของเยโรโบอัมเสียสิ้นไม่มีใครรอดมาได้สักคนเดียวเลย พระองค์ทรงทำลายเสียสิ้นตามพระดำรัสของพระยาเวห์ซึ่งตรัสโดยผู้รับใช้ของพระองค์คืออาหิยาชาวชีโลเป็นเพราะบาปต่างๆของเยโรโบอัมที่ได้ทรงกระทำและซึ่งพระองค์ได้ทรงทำให้อิสราเอลทำบาปด้วยและเพราะพระองค์ทรงทำให้พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลทรงพระพิโรธ ส่วนพระราชกิจอื่นๆของนาดับและทุกสิ่งซึ่งทรงกระทำได้บันทึกในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ มีสงครามระหว่างอาสากับบาอาชาพระราชาแห่งอิสราเอลตลอดสมัยของทั้งสองพระองค์ ราชวงศ์ที่สองบาอาชาทรงปกครองอิสราเอล ในปีที่3แห่งราชการอาสาพระราชาแห่งยูดาห์บาอาชาบุตรอาหิยาทรงครองอิสราเอลทั้งหมดที่เมืองทิราซาเป็นเวลา24ปี พระองค์ทรงทำชั่วในสายพระเนตรพระยาเวห์และดำเนินในทางของเยโรโบอัม และในบาปของพระองค์ซึ่งทรงทำให้อิสราเอลทำบาปด้วย1พงศ์กษัตริย์บทที่16แล้วพระวจนะของพระยาเวห์ได้มาถึงเยฮูบุตรฮานานีกล่าวโทษบาอาชาว่าในเมื่อเราได้เชิดชูเจ้าขึ้นมาจากผงคลีและตั้งเจ้าเป็นประมุขเหนืออิสราเอลประชากรของเราแต่เจ้าได้ดำเนินตามทางของเยโรโบอัมและได้ทำให้อิสราเอลประชากรของเราทำบาป ทำให้เราโกรธด้วยบาปของเขาทั้งหลายนี่แน่บาอาชาเราจะกวาดล้างเจ้าและราชวงศ์ของเจ้าให้สิ้นและทำให้ราชวงศ์ของเจ้าเหมือนกับราชวงศ์ของเยโรโบอัมบุตรเนบัต ผู้ใดในวงบาอาชาที่ตายในเมืองสุนัขจะกินและผู้ใดที่ตายในทุ่งนานกในอากาศจะกินส่วนพระราชกิจอื่นๆของบาอาชาและสิ่งที่พระองค์ทรงทำและพระราชอำนาจของพระองค์ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ และบาอาชาทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์และเขาฝังพระศพไว้ที่เมืองทิราซาและเอลาพระราชโอรสก็ขึ้นครองราชย์แทนยิ่งกว่านั้นอีกพระวจนะของพระยาเวห์ได้มาโดยผู้เผยพระวจนะเยฮูบุตรฮานานีกล่าวโทษบาอาชาและเชื้อวงศ์ของพระองค์ทั้งเรื่องความชั่วทุกอย่างซึ่งทรงทำในสายพระเนตรของพระยาเวห์คือทำให้พระองค์กริ้วด้วยพระราชกิจแห่งพระหัตถ์ของพระราชาที่เป็นเหมือนกับราชวงศ์ของเยโรโบอัมและเรื่องที่บาอาชาทรงทำลายราชวงศ์นั้นด้วย เอลาทรงปกครองอิสราเอล ในปีที่ 26 แห่งราชการอาสากษัตริย์ของยูดาห์เอลาพระราชโอรสของบาอาชาทรงเริ่มครองอิสราเอลในเมืองทีราซาและทรงครองอยู่2 ปีแต่สิมรีข้าราชการของพระองค์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองรถรบครึ่งหนึ่งของพระองค์ได้คิดกบฏต่อพระองค์เมื่อพระองค์ประทับที่เมืองทีราซาพระองค์ทรงดื่มจนเมาในบ้านของอาราซาผู้บัญชาการราชสำนักในเมืองทีราซาสิมรีได้เข้ามาฟันพระองค์ล้มลงและประหารพระองค์เสียในปีที่ 27 แห่งราชการอาสาพระราชาของยูดาห์และก็ขึ้นเป็นกษัตริย์แทน และต่อมาเมื่อสิมรีทรงเป็นกษัตริย์พอประทับบนบัลลังก์ก็ทรงประหารราชวงศ์ของบาอาชาเสียสิ้นพระองค์ไม่ทรงเหลือชายสักคนเดียวที่เป็นญาติสนิทหรือมิตรสหายของบาอาชาไว้เลย ดังนั้นสิมรีทรงทำลายราชวงศ์ของบาอาชาจนสิ้นตามพระวจนะของพระยาเว ซึ่งทรงกล่าวโทษบาอาชาโดยเยฮูผู้เผยพระวจนะ เพราะบาปทั้งสิ้นของบาอาชาและบาปของเอลา พระราชโอรสของพระองค์ ซึ่งได้ทรงกระทำและทรงทำให้อิสราเอลทำบาปด้วย ทำให้พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลกริ้วด้วยเรื่องรูปเคารพ ส่วนพระราชกิจอื่นๆของเอลา และทุกสิ่งซึ่งทรงกระทำได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ ราชวงศ์ที่3 สิมรีทรงครองอิสราเอล ในปีที่ 27 แห่งราชการอาสากษัตริย์แห่งยูดาห์ สิมรีทรงครองราชย์ได้7 วันในเมืองทีราซา ส่วนไพร่พลได้ตั้งค่ายรบกับเมืองกิบเบโทนของคนฟิลิสเตีย เมื่อไพร่พลซึ่งตั้งค่ายอยู่นั้นทราบข่าวว่า สิมรีได้กบฏและได้ปลงพระชนม์พระราชาเสียแล้ว คนอิสราเอลทั้งสิ้นจึงตั้งโอมรีผู้บัญชาการกองทัพให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลในวันนั้นที่ในค่าย โอมรีและคนอิสราเอลทั้งสิ้นได้ขึ้นไปจากเมืองกิบเบโทน เขาทั้งหลายเข้าล้อมเมืองทีราซา และต่อมาเมื่อสิมรีทรงเห็นว่าเมืองนั้นแตกแล้ว ก็เสด็จเข้าไปในป้อมของพระราชวัง และทรงเผาพระราชวังเสียด้วยไฟ และสิ้นพระชน เพราะบาปซึ่งพระองค์ทรงทำไว้ คือทรงทำชั่วในสายพระเนตรพระยาเวห์ทรงดำเนินในทางของเยโรโบอัม และด้วยบาปซึ่งพระองค์ทรงทำ ทรงนำอิสราเอลทำบาปด้วย ส่วนพระราชกิจนอกนั้นของสิมรี รวมทั้งการกบฏซึ่งพระองค์ทรงก่อ ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ ราชวงศ์ที่ 4 โอมรีทรงปกครองอิสราเอล และประชาชนอิสราเอลได้แบ่งออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งของประชาชนติดตามทิบนีบุตรกีนัท และยกท่านขึ้นเป็นกษัตริย์ และอีกครึ่งหนึ่งติดตามโอมรี แต่ประชาชนที่ติดตามโอมรีได้รบชนะประชาชนที่ติดตามทิบนีบุตรกีนัท ทิบนีจึงสิ้นชีวิต และโอมรีก็ขึ้นเป็นกษัตริย์ ในปีที่ 31 แห่งราชการอาสาพระราชาแห่งยูดาห์ โอมรีได้เริ่มครองอิสราเอล และทรงครองอยู่ 12 ปี พระองค์ทรงครองในเมืองเทราซา 6 ปี สมาเรียเมืองหลวงใหม่ พระองค์ทรงซื้อภูเขาสมาเรียจากเชเมอร์ด้วยเงิน2 ตะลัน และทรงสร้างเมืองบนภูเขานั้น และทรงขนานนามเมืองที่ทรงสร้างนั้นว่า สมาเรีย ตามชื่อของเชเมอร์ผู้เป็นเจ้าของภูเขานั้น โอมรีทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรพระยาเวห์และทรงทำชั่วยิ่งกว่าบรรดากษัตริย์ผู้อยู่ก่อนพระองค์ เพราะพระองค์ทรงดำเนินตามทางทั้งสิ้นของเยโรโบอัมบุตรเนบัต และตามบาปของพระองค์ ซึ่งทำให้อิสราเอลทำบาปด้วย ทำให้พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลกริ้วด้วยรูปเคารพทั้งหลายของพวกเขา ส่วนพระราชกิจอื่นๆของโอมรีซึ่งทรงทำและพระราชอำนาจซึ่งทรงสำแดง ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ และโอมรีทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์ และเขาฝังพระศพไว้ในกรุงสมาเรีย และอาหับพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทน อาหับทรงปกครองอิสราเอล ในปีที่ 38 แห่งรัชกาลอาสาพระราชาของยูดาห์ อาหับพระราชโอรสของโอมรีทรงเริ่มครองอิสราเอล และอาหับพระราชโอรสของโอมรีได้ทรงครองอิสราเอลในกรุงสมาเรีย 22 ปี และอาหับพระราชโอรสของโอมรีได้ทรงทำชั่วในสายพระเนตรพระยาเวห์มากยิ่งกว่าบรรดาพระราชาที่อยู่ก่อนพระองค์ อาหับอภิเษกสมรสกับนางเยเซเบลและนมัสการพระบาอัล และต่อมาดูเหมือนว่าการที่พระองค์ทรงดำเนินตามบาปของเยโรโบอัมบุตรเนบัตนั้นเป็นสิ่งเล็กน้อย พระองค์จึงทรงรับเยเซเบลพระราชธิดาของเอ็ดบาอัล พระราชาของชาวไซดอนมาเป็นมเหสี และไปปรนนิบัติพระบาอัลและนมัสการพระนั้น พระองค์ทรงตั้งแท่นบูชาพระบาอัลในนิเวศของพระบาอัลซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างไว้ในกรุงสมาเรีย และอาหับทรงสร้างพระอาเชรา อาหับทรงทำการที่ทำให้พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงพระพิโรธมากยิ่งกว่าพระราชาแห่งอิสราเอลทุกพระองค์ซึ่งอยู่ก่อนพระองค์ ในรัชกาลของพระองค์ฮีเอลชาวเบธเอลได้สร้างเมืองเยริโค ท่านได้วางรากฐานเมืองนั้น โดยต้องเสียอาบีรัมบุตรหัวปีของท่าน และตั้งประตูเมือง โดยต้องเสียเสกุบบุตรสุดท้องของท่าน ตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสทางโยชูวาบุตรนูน 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 17 เอลียาพยากรณ์ว่าจะเกิดความแห้งแล้ง เอลียาชาวทิชบีอาศัยอยู่ในกิเลอาด ได้ทูลอาหับว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ซึ่งข้าพระบาทปรนนิบัติทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดจะไม่มีน้ำค้างหรือฝนในปีเหล่านี้ฉันนั้น นอกจากตามคำของข้าพระบาทและพระวจนะของพระยาเวห์มาอย่างท่านว่าจงออกจากที่นี่ไปทางตะวันออก และซ่อนตัวข้างลำธารเครีตซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน เจ้าจะดื่มน้ำจากลำธาร และเราได้สั่งฝูงกาให้เลี้ยงเจ้าที่นั่นท่านจึงไปและทำตามพระวจนะของพระยาเวห์ ท่านไปอาศัยอยู่ข้างลำธารเครีตซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนฝูงกาก็นำขนมปังและเนื้อมาให้ท่านในเวลาเช้าและนำขนมปังและเนื้อมาในเวลาเย็นและท่านก็ดื่มน้ำจากลำธารและต่อมาอีกหลายวันลำธารก็แห้งเพราะไม่มีฝนในแผ่นดิน หญิงม่ายชาวสาเรฟัต และพระวจนะของพระยาเวห์มายังเอลียาว่าจงลุกขึ้นไปยังเมืองสาเรฟัตซึ่งขึ้นกับเมืองไซดอนและอาศัยอยู่ที่นั่นนี่แน่เราได้สั่งหญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นให้เลี้ยงเจ้า ท่านจึงลุกขึ้นไปยังเมืองสาเรฟัตและเมื่อมาถึงประตูเมืองนี่แน่หญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นกำลังเก็บฟืน ท่านจึงเรียกนางว่าขอน้ำใส่ภาชนะให้ฉันสักหน่อยเพื่อฉันจะได้ดื่มขณะเมื่อนางจะไปเอาน้ำมาท่านก็เรียกนางแล้วบอกว่าขอนำขนมปังใส่มือมาให้ฉันสักหน่อยหนึ่งและนางตอบว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดดิฉันไม่มีขนมปังเลย มีแต่แป้งสักกำมือหนึ่งในหม้อและน้ำมันเล็กน้อยในไห ดูสิดิฉันกำลังเก็บฟืน 2-3 อันเพื่อจะเข้าไปทำขนมสำหรับตัวเองและลูกชายเพื่อเราจะได้กินแล้วก็ตาย แต่เอลียาบอกนางว่าอย่ากลัวเลยจงไปทำตามที่เธอพูดแต่จงทำขนมก้อนเล็กให้ฉันก่อนแล้วเอามาให้ฉันภายหลังจึงทำสำหรับตัวเธอและลูกของเธอ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าแป้งในหม้อนั้นจะไม่ขาดและน้ำมันในไหนั้นจะไม่หมดจนกว่าจะถึงวันที่พระยาเวห์ทรงส่งฝนลงมายังพื้นดิน นางก็ไปทำตามคำของเอลียา แล้วนางและครอบครัวกับเอลียาก็รับประทานอยู่หลายวัน แป้งในหม้อก็ไม่ขาดและน้ำมันในไหก็ไม่หมดตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสทางเอลียา เอลียาชุบชีวิตบุตรชายของหญิงม่าย และต่อมาหลังจากนี้บุตรชายของหญิงนั้นผู้เป็นเจ้าของบ้านก็ล้มป่วย และมีอาการสาหัสมากจนไม่มีลมหายใจเหลืออยู่แล้วนางจึงกล่าวแก่เอลียาว่าโอคนของพระเจ้าดิฉันทำอะไรให้ท่านท่านจึงมาหาดิฉันเพื่อฟื้นความผิดของดิฉันและทำให้ลูกของดิฉันตายแต่ท่านพูดกับนางว่าเอาลูกของเธอมาให้ฉันเถิดท่านก็นำเขาไปจากอ้อมอกของนางอุ้มขึ้นไปที่ห้องชั้นบนที่ท่านพักอยู่และวางเขาบนที่นอนของท่านเอง และท่านร้องทูลพระยาเวห์ว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์ทรงนำเหตุร้ายมาเหนือหญิงม่ายที่ข้าพระองค์อาศัยอยู่ด้วยทีเดียวหรือโดยทรงประหารบุตรของนางเสียแล้วท่านก็เหยียดตัวลงทับเด็กนั้น3 ครั้งและร้องทูลพระยาเวห์ว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอชีวิตของเด็กคนนี้มาเข้าในตัวเขาอีก และพระยาเวห์ทรงฟังเสียงของเอลียาและชีวิตของเด็กนั้นมาเข้าในตัวเขาอีกและเขาก็มีชีวิตอีกและเอลียาก็อุ้มเด็กนั้นนำลงมาจากห้องชั้นบนเข้าไปในบ้านและมอบเขาให้มารดาของเด็กและเอลียาบอกว่าดูสิลูกของเธอมีชีวิตอยู่และหญิงนั้นพูดกับเอลียาว่าตอนนี้ดิฉันทราบแล้วว่าท่านเป็นคนของพระเจ้าและพระวจนะของพระยาเวห์จากปากของท่านเป็นความจริง1พงศ์กษัตริย์บทที่18 เอลียากลับไปเฝ้าอาหับ และหลายวันต่อมา พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงเอลียาในปีที่3ว่า จงไปปรากฏตัวต่ออาหับ และเราจะส่งฝนลงมายังพื้นดิน เอลียาก็ไปปรากฏตัวต่ออาหับ เวลานั้นมีการกันดารอาหารอย่างหนักในสมาเรีย และอาหับรับสั่งเรียกโอบาดีผู้บัญชาการราชสำนัก ฝ่ายโอบาดีนั้นยำเกรงพระยาเวห์ยิ่งนัก เมื่อเยเซเบลกำจัดผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์ โอบาดีได้นำผู้เผยพระวจนะ100คน ซ่อนไว้ตามถ้ำแห่งละ50คน และเลี้ยงเขาทั้งหลายด้วยอาหารและน้ำ และอาหับตรัสสั่งโอบาดีว่า จงไปให้ทั่วแผ่นดิน ไปยังธารน้ำพุทุกแห่ง และไปยังลำธารทุกสาย บางทีพวกเราจะพบหญ้า และรักษาชีวิตม้าและล่อให้คงอยู่ได้ และไม่ต้องกำจัดสัตว์บางตัว ดังนั้นพวกเขาก็แบ่งพื้นที่กันเพื่อออกค้นหา อาหับเสด็จไปทางหนึ่ง โอบาดีไปอีกทางหนึ่ง เมื่อโอบาดีกำลังไปตามทาง นี่แน่ เอลียาได้พบเขา และโอบาดีก็จำท่านได้ จึงซบหน้าลงพูดว่า เอลียา เจ้านายของข้าพเจ้า เป็นท่านเองจริงหรือ และท่านก็ตอบเขาว่า ฉันเอง จงไปบอกเจ้านายของท่านว่า นี่แน่ เอลียาอยู่ที่นี่ และเขากล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ทำผิดอะไร ท่านจึงมอบข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่าน ไว้ในพระหัตถ์ของอาหับให้ประหารเสีย พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ไม่มีประชาชาติหรือราชอาณาจักรใดที่เจ้านายของข้าพเจ้าไม่ได้ส่งคนไปเสาะหาท่าน และเมื่อเขาทั้งหลายกราบทูลว่า เขาไม่อยู่ที่นี่พะยะค่ะ พระองค์ก็ให้ประชาชาติหรือราชอาณาจักรสาบานว่า เขาทั้งหลายไม่ได้พบท่าน และตอนนี้ท่านกล่าวว่า จงไปบอกเจ้านายของท่านว่า นี่แน่ เอลียาอยู่ที่นี่ พอข้าพเจ้าไปจากท่านแล้ว พระวิญญาณของพระยาเวห์จะมาพาท่านไปณที่ใด ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ ฉะนั้นเมื่อข้าพเจ้าไปทูลกษัตริย์อาหับ และพระองค์ทรงหาท่านไม่พบ พระองค์ก็จะทรงประหารข้าพเจ้าเสีย แต่ข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านยำเกรงพระยาเวห์ตั้งแต่หนุ่มๆมา ไม่มีใครเรียนท่านหรือว่าข้าพเจ้าได้ทำอะไรเมื่อเยเซเบลประหารผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า ข้าพเจ้าได้ซ่อนผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์100คน ไว้ตามถ้ำแห่งละ50คน และเลี้ยงเขาด้วยอาหารและน้ำ และตอนนี้ท่านบอกว่าจงไปบอกเจ้านายของท่านว่า นี่แน่ เอลียาอยู่ที่นี่ พระองค์จะทรงประหารข้าพเจ้าเสีย และเอลียากล่าวว่า พระยาเวห์จอมทัพผู้ที่ข้าพเจ้าปรนนิบัติ ทรงพระชนอยู่แน่นอนฉันใด ข้าพเจ้าจะปรากฏตัวแก่อาหับในวันนี้แน่นอนฉันนั้น โอบาดีจึงไปเฝ้าอาหับและทูลพระองค์ อาหับก็เสด็จไปพบเอลียา และต่อมาเมื่ออาหับทอดพระเนตรเห็นเอลียา อาหับก็ตรัสกับท่านว่า เจ้านี่เองหรือผู้ทำความลำบากให้อิสราเอล และท่านจึงทูลว่า ข้าพระบาทไม่ได้ทำความลำบากแก่อิสราเอล แต่ฝ่าพระบาทและราชวงศ์บิดาของฝ่าพระบาทต่างหากได้ทรงกระทำ เพราะพวกฝ่าพระบาทได้ทอดทิ้งพระบัญญัติของพระยาเวห์และติดตามบรรดาพระบาอัล เพราะฉะนั้นขอทรงสั่งให้รวบรวมชนอิสราเอลทั้งสิ้นมาพบข้าพระบาทที่ภูเขาคาราเมล ทั้งผู้เผยพระวจนะของพระบาอัล 450 คน กับผู้เผยพระวจนะของพระอาเชรา 400 คนนั้น ผู้รับประทานที่โต๊ะเสวยของพระนางเยเซเบล เอลียาชนะผู้เผยพระวจนะของพระบาอัล ดังนั้นอาหับทรงส่งข่าวไปยังคนอิสราเอลทั้งหมด และชุมนุมผู้เผยพระวจนะที่ภูเขาคาราเมล และเอลียาก็เข้ามาใกล้ประชาชนทั้งปวง กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจะลังเลใจอยู่ระหว่างสองฝ่ายนี้นานเท่าไร ถ้าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า จงติดตามพระองค์ แต่ถ้าพระบาอัลเป็น ก็จงตามท่านไปเถิด แต่ประชาชนไม่ตอบท่านสักคำเดียว แล้วเอลียาพูดกับประชาชนว่า ข้าพเจ้าผู้เดียวเป็นผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์ที่เหลืออยู่ แต่ผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลมี 450 คน ให้พวกเขามอบวัวผู้สองตัวแก่พวกเรา แล้วให้พวกเขาเลือกวัวตัวหนึ่ง สับเป็นท่อนๆ วางไว้บนกองฟืน แต่อย่าใส่ไฟ ส่วนข้าพเจ้าจะเตรียมวัวอีกตัวหนึ่ง แล้ววางไว้บนฟืน และไม่ใส่ไฟ แล้วท่านทั้งหลายจงร้องออกพระนามพระเจ้าของท่าน ส่วนข้าพเจ้าจะร้องออกพระนามพระยาเวห์ พระองค์ไหนตอบด้วยไฟ พระองค์นั้นแหละเป็นพระเจ้าแท้ และประชาชนทั้งปวงก็ตอบว่า อย่างที่พูดก็ดีแล้ว แล้วเอลียาพูดกับพวกผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลว่า จงเลือกวัวผู้ตัวหนึ่งสำหรับพวกท่าน และตระเตรียมก่อน เพราะพวกท่านมีมาก จงร้องออกพระนามพระเจ้าของท่าน แต่อย่าใส่ไฟ เขาทั้งหลายก็เอาวัวผู้ที่มีคนให้มา และเขาทั้งหลายก็จัดเตรียม และร้องออกพระนามพระบาอัลตั้งแต่เช้าจนเที่ยง กล่าวว่า พระบาอัลขอตอบเราเถิด แต่ก็ไม่มีเสียงและไม่มีใครตอบ และพวกเขาก็เต้นขโยกขเยกอยู่รอบแท่นซึ่งเขาได้สร้างขึ้นนั้น เมื่อถึงเวลาเที่ยง เอลียาก็เย้ยเขาทั้งหลายว่า ร้องให้ดังๆสิ เพราะท่านเป็นพระเจ้า ท่านกำลังภาวนาอยู่ หรือท่านกำลังถ่ายทุกข์ หรือท่านไปเที่ยว หรือบางทีท่านกำลังหลับอยู่ และจะต้องปลุก เขาทั้งหลายก็ร้องเสียงดัง และเชือดเฉือนตัวเองตามธรรมเนียมของเขาด้วยดาบและหลาว จนเลือดไหลพุ่งออกมาตามตัว และเมื่อผ่านเที่ยงวันไปแล้ว พวกเขาก็พร่ำเผยพระวจนะต่อไป จนถึงเวลาถวายบูชาตอนเย็น แต่ไม่มีเสียง ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครฟัง แล้วเอลียาพูดกับประชาชนทั้งสิ้นว่า จงเข้ามาใกล้ข้าพเจ้า และประชาชนทั้งหมดก็เข้ามาใกล้ท่าน และท่านก็ซ่อมแท่นบูชาของพระยาเวห์ที่ถูกทำลายลงนั้น เอลียานำศิลา12ก้อนมาตามจำนวนเผ่าบุตรชายของยาโคบผู้ซึ่งพระวจนะของพระยาเวมาถึงว่าอิสราเอลจะเป็นชื่อของเจ้าและท่านได้สร้างแท่นบูชาด้วยศิลาเหล่านั้นในพระนามของพระยาเว และท่านได้ขุดร่องใหญ่รอบแท่นพอจุน้ำได้ประมาณ14ลิตรและท่านก็วางฟืนไว้เป็นระเบียบและสับวัวนั้นเป็นท่อนๆและวางไว้บนกองฟืนและท่านกล่าวว่าจงเติมน้ำให้เต็ม4ไหแล้วเทลงบนเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและบนกองฟืนและท่านกล่าวว่าจงทำครั้งที่สองและเขาก็ทำครั้งที่สองและท่านกล่าวว่าจงทำครั้งที่สามและเขาก็ทำครั้งที่สามและน้ำไหลรอบแท่นบูชาและท่านใส่น้ำเต็มร่องด้วยและต่อมาเมื่อถึงเวลาถวายบูชาเอลียาผู้เผยพระวจนะก็เข้ามาใกล้ทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัคและอิสราเอลขอให้เขาทราบเสียทั่วกันในวันนี้ว่าพระองค์คือพระเจ้าในอิสราเอลและข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์และข้าพระองค์ได้ทำสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นตามพระดำรัสของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตอบข้าพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์เพื่อชนชาตินี้จะทราบว่าพระองค์คือพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงหันจิตใจของเขาทั้งหลายกลับมาอีกแล้วไฟของพระยาเวห์ก็ตกลงมาและเผาเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและฟืนหินและผงคลีและลามเลียน้ำในร่องจนแห้งและเมื่อประชาชนทั้งหมดได้เห็นพวกเขาก็ซบหน้าลงร้องว่าพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและเอลียาบอกเขาทั้งหลายว่าจงจับผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลอย่าให้หนีไปได้สักคนเดียวและประชาชนก็ไปจับพวกเขามาและเอลียาก็นำพวกเขามาที่ลำธารคีโชน และฆ่าเขาเสียที่นั่น ความแห้งแล้งสิ้นสุดลง เอลียาทูลอาหับว่าขอเชิญเสด็จขึ้นไปเสวยและดื่มเถิดเพราะมีเสียงฝนกระหึ่มมาอาหับก็เสด็จขึ้นไปเสวยและดื่มแต่เอลียาขึ้นไปที่ยอดภูเขาคาราเมลท่านก็โน้มตัวลงถึงดินซบหน้าระหว่างเข่าและท่านสั่งคนใช้ของท่านว่าจงลุกขึ้นมองไปทางทะเลเขาก็ลุกขึ้นมองและตอบว่าไม่มีอะไรเลยและท่านบอกว่าจงไปดูอีก7 ครั้งและต่อมาเมื่อถึงครั้งที่7เขาบอกว่าดูสิมีเมฆก้อนหนึ่งเล็กเท่าฝ่ามือคนขึ้นมาจากทะเลและท่านก็บอกว่าจงไปทูลอาหับว่าขอทรงเตรียมราชรถและเสด็จลงไปเพื่อพระองค์จะไม่ติดฝนและต่อมาอีกครู่หนึ่งท้องฟ้าก็มืดไปด้วยเมฆและลมและมีฝนหนักอาหับก็ทรงรถเสด็จไปยังเมืองยิสเรเอลและพระหัตถ์ของพระยาเวห์หนุนกำลังเอลียาและท่านก็คาดเอวของท่านไว้และวิ่งขึ้นหน้าอาหับไปถึงทางเข้าเมืองยิสเรเอล